สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาพูดเรื่องการให้เหตุผลกับการพิจารณาปัญหา เรามาดูกันนะคะว่า การให้เหตุผลในการแก้ปัญหานั้นเป็นอย่างไรบ้าง มาดูตัวอย่างค่ะ เบต้ากำลังตัดสินใจว่าจะสมัครสอบเข้าเรียนชั้นมัธยมโรงเรียนไหนระหว่างโรงเรียน A กับ B โดยเบต้าใช้เหตุผลประกอบกับเงื่อนไขต่างๆ ในการพิจารณาเช่น ระยะทาง วิธีการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่พ่อแม่ต้องดูแล ดูภาพแรกนะคะนักเรียน เห็นไหมคะว่าเขาพิจารณาจากการเดินทางที่ไหนเดินทางสะดวกกว่ากัน ภาพที่ 2 เขาพิจารณาค่าใช้จ่ายที่ไหนแพงกว่ากัน ภาพที่ 3 เขาพิจารณาจุดอ่อนของตัวเอง ต้องฝึกวิชาไหนเพิ่มเพื่อให้เข้าโรงเรียนตามที่ตั้งใจไว้ ทีนี้เราก็ไปดูกันต่อนะคะ กิจกรรมที่ 1 จากภาพชัดวางอุปกรณ์ของคุณแม่หากยืมกรรไกรคุณแม่ไปทำงานกลุ่มนักเรียนจะวางกลับช่องใด นักเรียนสังเกตในภาพนะคะ มีอยู่ 2 ช่อง ช่อง A และช่อง B นักเรียนยืมอะไรไปคะ นักเรียนยืมกรรไกร ลองพิจารณาดูนะคะว่า ควรจะวางช่องไหน ระหว่าง B หรือ A สังเกตนะคะช่อง B ช่อง B จะวางของประเภทไหนคะ ดินสอและปากกา แล้วช่อง A ล่ะคะ วางของประเภทไหน ประเภทใช้ตัด สรุปแล้วตัดสินใจได้เลยค่ะว่าต้องนำกรรไกรมาวางไว้ที่ช่อง A ถึงจะถูกต้องค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเป็นหมวดหมู่ที่ใกล้เคียงและคล้ายกัน เราไปดูต่อกันเลยนะคะ กิจกรรมที่ 2 ต้องการซื้อของ 3 อย่างตามรายการโดยเก็บเงินหยอดกระปุกออมสินได้วันละ 15 บาท ต้องเก็บเงินทั้งหมดกี่วันจึงจะสามารถซื้อของทั้งหมดได้ มาดูกันนะคะว่าของที่ต้องการจะซื้อมีอะไรบ้างและราคาเท่าไหร่ สมุดโน้ตราคา 65 บาท กระเป๋าดินสอราคา 70 ดินสอกดราคา 45 เราดูนะคะว่าของเหล่านี้ที่ต้องการเนี่ยรวมกันแล้วเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ คุณครูคิดให้เลยนะคะว่า เป็นเงินทั้งหมด 180 บาทค่ะ เขามีเงื่อนไขว่าอย่างไรคะ เก็บได้วันละ 15 บาทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเอา 15 บาท มาหารกับราคาสิ่งของที่จะซื้อ ได้ต้องเก็บทั้งหมดกี่วันคะ คำตอบก็คือ 12 วันค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง ถ้าหากเรารู้จักสังเกตเราจะรู้ว่า ในทุกๆวันเราจะใช้เหตุผลในการแก้ปัญหากิจวัตรประจำวันของเราอยู่เสมอ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน